เสร็จแล้วหนึ่งข้างเห็นไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นี่ก็คือข้างที่ทำเสร็จแล้วกับคุณหมอจิมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ หมอฟางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วีคลินิก บาย ดร.ฟางสาขาเชียงรายนะคะ แต่ที่จริงเรามี 5 สาขาแล้วนะ ตอนนี้วันนี้หมอจะพามาทำโปรแกรมที่ยอดฮิตตลอดกาล
แบบไม่ใช้เข็ม ไม่เจ็บ ไม่ต้องพักฟื้น เป็นการยกกระชับหน้า สลายไขมันนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูใสขึ้นด้วย ลดริ้วรอยเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มร่องน้ำหนัก ยกหนังตายกคิ้ว
พูดมาถึงขนาดนี้แล้วใครพอรู้แล้วยังคะว่าคือโปรแกรมอะไร นั่นก็คือโปรแกรม Ultraformer 3 ซึ่งที่คลินิกของเรานะคะ ก็เป็นคลินิก top 10 ก็ว่าได้เนาะที่มียอดใช้เครื่องช็อต Ultraformer สูงสุดระดับประเทศเนาะเดี๋ยวมันดียังไงเดี๋ยวตามมาดูกัน
ทำไมต้องทำ Ultraformer นะคะกับแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ อย่างแรกนะคะ แพทย์ต้องเลือกชั้นที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เลือกหัวที่เหมาะสมกับชั้นผิวนั้นๆนะคะ โดยทั่วไปนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 4 หัวเลยเนาะแต่จะมีบางรายนะคะที่มีหน้าซูบผอมนะคะ จะไม่ได้ใช้หัวสลายไขมันเนาะเพราะฉะนั้นการที่ประเมินโดยแพทย์ผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ ก็จะมีความสำคัญในการทำ Ultraformer มากๆเลยนะคะ ข้อที่2นะคะก็ต้องใช้พลังงานที่เหมาะสมนะคะ โดยการประเมินกับแพทย์นะคะ แล้วก็จะต้องใช้จำนวนช็อตที่เหมาะสมในคนที่หน้าเล็กอยู่แล้วนะคะ จะใช้ประมาณ 300 ช็อตเนาะและในคนที่ค่อนข้างมีเหนียงเยอะมีแก้มเยอะอาจจะใช้ประมาณ 600 ช็อตขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือแนวในการยิงเนาะต้องยิงให้ครบทุกแนวทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ ถ้าสมมติว่ายิงไม่ครบทุกแนวก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ แพทย์ทุกท่านนะคะ ต้องรู้บริเวณที่เป็น dangerous zone นะคะ เพราะถ้าโดนบริเวณนั้นอาจจะทำให้หน้าชา หน้าเบี้ยว เกิดแผลพุพอง หรือว่าเจ็บน้ำตาไหลแบบทนไม่ไหวเลยค่ะ